เอาให้มันออกไป ออกไป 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 ออกไปหมดเลย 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 จะไปดีๆหรือยังไง ฮะ ฮะ จะให้ซับไหม จะให้ขอช่างซับไหม ให้ซับไหม กลัวไหม ถ้ากลัวออก รีบไป รีบไปนะ รีบไปนะ นี่ แต่ช่างยังไม่อยู่เลย แต่ช่างไม่อยู่เลย รีบไป รีบออก รีบออกไป รีบออกไปเร็ว เร็ว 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 ดื้อ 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 เอาหลังหักนะ หลังหักนะ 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 อ๋อ หลังหักเลย อ๋อ หลังหักไปเลย ไปไหม อ๋อ หลังหักเลย อ๋อ หลังหักเลย ไป เอาหลังหักเลย อ๋อ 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 ออกไหม ออกไหม อ๋อ ไม่ต้องเดินได้ ไม่ต้องเดินได้ อ๋อ ไม่ต้องเดินได้ อ๋อ หลังหักไปเลย ตัดขาพร้อม ขาพร้อม ขาพร้อม อ๋อ อ๋อ ไปไม่ไป ไปไม่ไป ไปไม่ไป
นี่คือคาน ปล่อย
ไปไม่ไป หืม หืม
ปล่อย อย่าพาน
มาคุยดีๆนี่ คุย เงียบก่อน
อย่าพานไป
มาอะไรมาอะไร
มาทำให้เจ็บให้ปวดทำไมเนาะ
ฮะ
มาทำให้เจ็บให้ปวดทำไม
อ้าวไปทำเขาทำไมเหรอไอ้นั่นน่ะ ฮะ บอกขอลองดีๆทำไมไม่ออกอ่ะทำไมไม่ไปล่ะ ยังดื้ออยู่อีกอยู่ อยากเจ็บปวดอีกไหมเนี่ย ฮะจิตีหลังหักเลยเนี่ย ฮะชอบอยากหลังหักไหมเนี่ย อยากหักไหมหลังเนี่ยอยากไปไหนไม่ได้ไหม อ่ะไม่อยากก็รีบไปซะไปซะขอลองกันดีๆ แล้วถ้าพูดไม่ฟังหลังหักนะเนี่ย ไม่อยากไปไหนได้ใช่ไหม ฮะ ไม่อยากไปไหนได้ใช่ไหม เอาออกไปซะงั้นละไปดีๆไป ออกเร็วๆก่อนจะลงโมโหอีกเร็วๆเร็วๆออกไม่ออกฮะ จะไปดีๆหรือว่าจะยังไงกันฮะ ฮะ ไปดีหรือว่าจะ เอาออกไปก่อนไป ไปไหม ไปไหม ฮะ ว่าไงว่าไงยอมยังยอมยัง ยอมยัง ฮะ ยอมยัง พูดมาพูดมามาจากไหน
อืม
มาจากไหน
มาแถวบ้านมันนั่นแหละ
โอ้ยไปเครียดไปโกรธอะไรเขา ไปเครียดไปโกรธอะไรเขา ฮะ ไปเครียดไปโกรธอะไรเขา
มันทำลูกหลานกูเนาะ
มันทำอะไรเขาทำอะไร เขาทำอะไร ลองว่ามาดูขอลองดีๆจะไปไหมเนี่ย ฮะ ฮะ
ผัวมันก็จะเอาไปคืนกูไม่ให้มันดอก
นี่ยังดื้ออยู่ใช่ไหมเนี่ย ยังดื้ออยู่ใช่ไหมเนี่ย ยังดื้ออยู่ใช่ไหมเนี่ย นะ ยังไม่ยอมใช่ไหม มัดให้มันตายเนี่ยฮะ ที่มัดอยู่ในสักครึ่งวันเนี่ย นะ จะไปไหมจะมัดอยู่สักครึ่งวันเนี่ย
เออมัดไว้เลย
ที่ไม่ปล่อยมันเลยที่ใช่ทำงานกันมัดให้มัน
ตาถามดูชื่ออะไรมาจากไหนนั่นน่ะ
เขาไปทำอะไรให้ไปเครียดไปโกรธเขาขนาดฮะ ฮะ ฟัง คุยกันดีๆดิ เขามันไปทำอะไรให้ พี่นางคนนี้ไปทำอะไรให้ อ่ะคุยแม่
มันอยากได้ผัวมันคืน
โอ้ยอยากได้ผัวเมื่อคืน
มันไม่ใช่แต่กูคนเดียวดอกมันหลายคน
หรืออยากได้ผัวเขาคือกัน ผัวเขาก็ยังไม่คืนแล้วอ่ะ
มันทำลูกทำหลานกูเนาะ
กู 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 กู
มันชื่ออะไร
โอ้ ปากจองหองปากแข็งชื่ออะไร ชื่ออะไรบอกมาดิ ชื่ออะไร ชื่ออะไรชื่ออะไร
เออถามชื่อให้รู้เรื่องนะหลวงตา
ฮะ ชื่ออะไร
บอกมันก็รู้แล้วว่า
อ้าวก็ให้มันรู้เลยมา
อย่าทุกข์อย่าตีเลย
อ๋อ เออ เอาหลังหักเลยเอา ชื่ออะไรบอกมา ชื่อมาบอกมา
มันไม่บอกชื่อตีมันหลังฮะ
เร็ว
เออ
ต้องมัดละขอช่างทับก่อนนะ
เอออ้าว มันไม่บอกชื่อดู
บอกไหม เอานะเอานี่จะอยู่ไม่ได้พอดีจะออกไม่ออกออกไม่ออก จะไปไม่ไป
ไป
ไปไปดีๆเร็วๆเดี๋ยวหลังจะหักก่อนนี้ ไปเดี๋ยวนี้ ไป เรียบ เรียบไปนี่ไป
ไปยาวไปหลับไปยาวไปหลับเถอะ
ไป เร็ว ไป ไป ไม่ไปฮักแค่หลังฮักแท้ ฮักแท้เอา เอา
ถามชื่อมันรู้ดูหลวงตามันจริงไหม
ไปไป พอก็ออกไป ไปหลับหลังไปหลับหลัง
เจ็บขา ฉันก็เจ็บขาที่นางแบบนี้
ไปยัง
ไปแล้วที่มาใหม่เด้อ
อืมอีมาอีมาอีกยังไม่กลัวอีก
อืม